มาดูข้าวผัด จะวุ่นวายอะไรนี่
เอาอันนี้อ่ะแล้วก็ ไอ้หนูชอบอ่ะ
ขอยายยัง
ขอยายแล้ว
ขอยายแล้วใช่ไหมเอาบอกยายดิ
ยายหนูอยากได้อ่ะ
มันเป็นอะไรเดี๋ยวดูก่อนดิมาดู
มันเป็นนมอร่อย
ลูกอมอย่าเอาแม่ให้ลูกอมเอาอย่างอื่นเอาขนมอย่างอื่น ลูกอมไม่ได้กินลูกอมทั้งวันเลย ลูกอมไม่เอานะลูก
เอาไหนดีนะ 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 ตาหยิกหนูทำไมอ่ะ
อืม
ตาเป็นไรชอบหยิกหนูจังเลย
อะไรขนมอะไร มาดูดิ มาแว้ง
มันเป็นยา
อืมเป็นยา มาแว้ง อะไรนะอะไรอีกแล้วไหนมาดูก่อนมาดูก่อน ถ้าถ้าลูกอมไม่ได้ลูกอมอีกแล้ว
ไอ้ โอ้ยของหนู
ลูกอมไม่เอาไม่เอามันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮอนฮอนไม่ได้ไม่ได้มันไม่ใช่ของ
ไอ้ อยากได้ฮอน ไอ้
มันไม่ใช่ของเด็กของผู้ใหญ่
อะ ไอ้ของหนู
ทำไมเป็นอย่างนี้อีกอะ
อยากได้กระดาษไม่เก็บเก็บเก็บดีกว่า
พอแล้วเก็บเก็บเก็บเออเก็บ
เก็บอยู่
เก็บ
ทิชชู่กระดาษเคยกินไหมอ่ะ
เก็บดีกว่า จะเอาอะไร
กระดาษเคย
เอาอะไรลูก
กระดาษอันนี้เคยกินไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่อะไรคะ ที่เคยมา ชอบกินไหมล่ะ ชอบกินข้าวดีกว่านะ
ไปไปเอา ข้าวผัดข้าวผัดไปดูข้าวผัด ไปดูข้าวผัด
เนี่ยอันนี้ข้าวเยอะๆไปหมดเลย
อืมดูข้าวผัดดูข้าวผัดก่อนดิ
น้ำกินได้เลย
มาดูข้าวผัดก่อน
เยอะๆไปหมดเลย
เยอะแยะไปหมดเลยเอากับข้าวก่อน
เอาปากกานะ อันนี้อันนี้
ไข่อันนั้นไข่
ว่า
เอาข้าวผัดข้าวผัด
เนี่ยเนี่ยนี่ ข้าวผัดในนั้นเลย
ข้าวผัด มาดูก่อนมาดูก่อนมานี่ก่อน มาตาดูข้าวผัดให้เร็ว ก็ไม่ได้ซื้อสักทีทีนี้ มัววุ่นอยู่นั่นแหละไป
นู่นนมเปรี้ยวอยู่นู่นนู่น
เอาอีกแล้วมาดูข้าวผัดก่อน น้ำเปรี้ยวเดี๋ยวค่อยเอา
หนูหานมเปรี้ยวก่อนนะครับ
นมเปรี้ยวไปนมเปรี้ยวไหนมาดู ไหนอันไหนอันนี้ป่ะ เดี๋ยวยกให้ดูเดี๋ยวยกให้ดูไม่เอาไม่ดึงไม่ดึง อันนั้นมันเป็นกาแฟมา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 ดูนมเปรี้ยวมาดูนมเปรี้ยวเดี๋ยวจะอุ้มให้ อืมอันไหน
เออ นี่
ได้ใช่ไหม อ่ะพอ เดี๋ยวเอาฮะ อ่าไป ทีนี้ไปเอาข้าว เอาข้าวเอาข้าว